สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้จะมาปล่อยสูตรหวยรายวันเด็ดๆให้พิจารณาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้จะมีเลขสูตร อาจารย์ต้อย สูตรแม่ริมโขงแล้วก็ สูตรเซียนสมุทรสาครนะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรกะปังอีหลีนะคะ เขาปังปังแต่ก็รั่วนะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา เซียนสมุทรสาครเลขของเซียนเฮา แตกจังๆเขาจังๆรายรอบเลยนะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา นี่คือ งวดที่ผ่านมาของเซียนนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดได้เอาตัวเลขกับเซียนสมุทรไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมา ยินดีนำหลายๆเลยค่ะเด้อเลขเซียนเฮาแตกเทิงห้าน้อยแล้วก็แตกเทิงลาวพัฒนานะคะ แตกตรงๆ เข้าเทิงโตนิ่นนะท่านผู้ชม ห้าน้อยแตกจังๆคือน้อยพิเศษนะคะออกเก้าเจ็ดตรงๆบ่ได้กลับเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ ลาวพัฒนากะออกเก้าหกจังๆคือกันนะท่านผู้ชม งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะ ว่าเลขเส้นสมุด งวดนี้จะ มารัวๆจนฮอดลาวพัฒนาบ่เนาะค่ะก่อนอื่นก็จะมาให้เบิ่ง เลข สูตรแม่ริมโขงก่อนนะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้สูตรแม่ริมโขง เข้ารัวๆเลยนะท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ห้าน้อยของแม่ริมโขงแตกสามรอบเลยนะท่านผู้ชม แตกก็รั่วเลยนะคะ แตกตั้งแต่น้อยพิเศษ ไปจนฮอดน้อย วี ไอ พี เลยนะท่านผู้ชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานะคะ น้อยพิเศษเลข ของแม่ริมโขงที่ออกจังๆคือแปดหนึ่งนะท่านผู้ชม มาตรงๆบ่ได้กลับนะคะ แล้วก็พ่อมาฮอด ห้าน้อยปกตินะคะ ก็ออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตัวนี้นะคุณผู้ชม ปังรัวๆแล้วนะคะ พอมาฮอดน้อย วี ไอ พีนะคุณผู้ชม แตกตัวเน้นอีกนะคะสำหรับ เลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวนี้นะคะ ปังรัวๆสามน้อยรวดนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานะคุณผู้ชม ในคลิปนี้สูตรแม่ริมโขงได้จัดออกมาให้พิจารณาแล้วค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรรวมนะคะ รวม มัดรวมลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของงวด วันพุธนะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นวันพุธที่ยี่สิบแปดนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบก็จังจัดนะคะ สำหรับ แนวทางของแม่ริมโขงงวดนี้ เลขวิ่งเลขแลนมีเจ็ดกับสาม จับคู่นะคะชุดเต็มเลยมื้อนี้ มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก สาม เก้า สาม สอง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก สาม สี่ แล้วก็หก สี่นะคะฟันเน้นๆเลยคุณผู้ชม มือนี้ฟันให้หกชุดหกหางมีเจ็ดหนึ่ง สามเก้า เจ็ดสาม สามสี่ เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหกนะคะท่านผู้ชมเลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือเก่าคือสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดหกแล้วก็หกสามสี่นะคะผู้ใดที่มัก สูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะหลังจากเมื่อวานนี้รับทรัพย์กันไปรัวแล้วนะคะ มือนี้ลุ้นต่อเลยนะคะว่าเลขเซียน สูตรแม่ริมโขงจะมา รัวๆอีกบ่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ มีสูตรของอาจารย์ต้อยนำเนาะคุณผู้ชม เลขของอาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะ งวดนี้อาจารย์ต้อยก็ได้ส่งแนวทางมาให้พิจารณาคือเก่านะคุณผู้ชม กะธรรมดานะคะแนวทางกะมีเขาแน่หลุดแน่นะคะเลขลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยแตกวันศุกร์นะคะวันจันทร์หลุดงวดนี้ก็เป็นที่น่าลุ้นคือกันเนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่างวดนี้อาจารย์ต้อยก็คัด มาให้เน้นๆนะคะลาวพัฒนาอาจารย์งวดนี้ จัดให้ ร่วมถึงเลขเบิ้ลตัวกันนะคะสิบชุดสิบหางมีศูนย์สาม เป็นตัวเด่นเพิ่นนะคะ เด่นเพิ่นเด่นไป ศูนย์สาม หนึ่งสาม เจ็ดสามแล้วก็แปดสามนะคะตัวร่องคือเก้าสาม เก้าสี่แปดสี่แล้วก็ศูนย์สี่นะคะกันสองชุดสองหางคือสามสามกับสี่สี่นะคุณผู้ชม แล้วก็งวดนี้ฮานอยอาจารย์ต้อยคัดออกมาให้พิจารณานะคะ เลขวิ่งเลขแล่นมีเจ็ดกับแปด โตเด่นเพิ่นนะคะ มีแปดสี่ แปดสาม เจ็ดสาม หกสี่ สี่แปด สามแปดสามเจ็ดแล้วก็สี่หกนะคุณผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบสูตรของอาจารย์ต้อยก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะใน ในคลิปนี้จะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียน สมุทรสาครนะคะงวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะ จงใจเจ้าของบอยซี่แฟนช่องเฮาพิจารณาเอานะคะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียน confirm ให้พร้อมๆกันไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ได้ฤกษ์ดีนะคะเซียน ลงสูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเรากับเซียนว่างหรือยังเอ่ย
ว่าง
ค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดของวันพุธนะคะเซียนของพุธที่ยี่สิบแปด หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรเข้ารัวเลยนะคะเซียน ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเซียนสมุทรแตกปังๆเลยค่ะ ยินดีกับคนที่ได้โชคจริงๆนะคะงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวให้ดูเลขเซียนสมุทรสาครงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ เลขเซียนสมุทรนี่จัดให้น้อยมากเลยนะเซียนเนาะ น้อยๆเน้นๆแล้วก็แตกจังๆด้วยงวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเลยนะคะ
ครับ
ฮานอยของเซียนแตกตรงๆก็คือนอยพิเศษแล้วก็ลาวพัฒนาแตกเก้าหกตรงๆนะเซียนเนาะเกือบสามตัวแตกเลยงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกคือห้าเก้าหกเซียนจัดให้ห้าเก้าเจ็ดนะเซียนเนาะ
ครับ
แต่ถ้าคนไหนได้เอาเลขหลักร้อยของเซียน
ครับ
ไปจัดนะเซียนก็คงจะได้โชคได้หมานตรงๆนะคะงวดที่ผ่านมา อ้าวยินดีกับคนที่ได้โชคจริงๆคนไหนได้โชคได้ลาภไปแล้วหรือยังไม่ได้งวดนี้ลุ้นแนวทางกับเซียนสมุทรต่อนะคะ
ครับ
ถ้าคนไหนได้โชคเยอะอยากแบ่งปันให้เซียนเราก็ติดต่อขอเบอร์ผ่านช่องแพรพารวยหรือเบอร์ที่ทางช่องเคยขึ้นให้หลายรอบเลยนะคะสำหรับเบอร์เซียนสมุทรสาคร แต่ว่าเซียนสมุทรสาครก็ลงทั้งสูตรรายวันแล้วก็สูตรหวยใหญ่เนาะเซียนเนาะให้กับช่องแพรพารวย
ครับ
คือลงตลอดอยู่แล้วนะคะถ้าคนไหนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็จะได้รับชมทุกคลิปนะเซียนเนาะ สำหรับ
ครับ
งวดนี้ อ้าวเข้าเรื่องกันเลยนะคะเซียนเป็นของงวดวันพุธค่ะ สูตรลาวพัฒนาแล้วก็มัดรวมฮานอยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะเซียนได้ยินแอดชัดไหม
ได้ยินชัดครับ
ค่ะเหมือนมันจะขาดขาดหายหายอ้าว พูดดังๆเลยก็ได้ค่ะเซียน อ่า เริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยค่ะเซียนงวดนี้
ครับ วิ่งสามแปดเก้า
สาม แปดแล้วก็เก้าค่ะเซียน
ครับ
แล้วก
จับคู่ก็มี
็
เก้าศูนย์
จับคู่งวดนี้มีเก้าศูนย์ค่ะเซียน
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
แล้วก็แปดสาม
แล้วก็มีแปดสามค่ะ
แปด
ค่ะ ฮัลโหลเซียน
ครับ
แปดสามแล้วก็อะไรนะคะ
แปดสี่
แล้วก็แปดสี่
แปดสามแล้วก็แปดสี่
ค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเนาะแล้วก็อะไรต่อคะ
แล้วก็ เบิ้ลก็มีเก้าเก้า
ค่ะแล้วก็มีเบิ้ลเก้าเก้าค่ะเซียน
ครับแล้วก็แปดแปด
แล้วก็ แปดแปดค่ะ โอ
ค้รับ
รู้สึกว่างวดนี้เซียนสมุทรจะชอบเลขเบิ้ลเนาะเซียนเนาะ แล้วก็เลขสามตัวค่ะเซียนงวดนี้
ครับ ตัวนี้ เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองค่ะเซียน
สามแปดสี่
สามแปดสี่ค่ะ
ครับเอาแค่สองหาง
ค่ะสองหางน้อยๆเน้นๆเลยนะเซียนเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนไปพร้อมๆแฟนช่องเราเลยนะคะ
ครับ
นี่คือชุดเต็มเซียนสมุทรสูตรหวยรายวันงวดวันพุธ เป็นสูตรลาวพัฒนาแล้วก็มัดรวมฮานอยเลยค่ะท่านผู้ชม น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะเลขวิ่งสามตัวมีสามมีแปดมีเก้าแล้วก็จัดคู่เซียนจัดให้แค่หกชุดหกหางมีเก้าศูนย์เก้าสอง
ครับ
แปดสาม แปดสี่เก้าเก้าแล้วก็แปดแปดถูกต้องนะคะเซียน
ครับ
อ่าแล้วก็เลขสามตัวแค่สองชุดสองหางเน้นๆคือเจ็ดเก้าสองแล้วก็สามแปดสี่ถูกต้องนะคะ อ่าค่ะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องในอยค่ะเซียนในวันนี้ ชอบตัวไหนคะ
เน้นเก้าสองกับแปดสี่
เน้นไปที่เก้าสองกับแปดสี่ค่ะเซียน
ครับ
เน้นแค่สองชุดเหรอคะเซียน
ครับ
เซียนคะสายวิ่งสายรูดมีตัวฟันไหมคะ
แปด
ฟันไปที่แปดนะคะเผื่อคนไหนอยากวิ่งอยากรูดด้วยเซียนเนาะอ่า
ครับ
แล้วเลขสามตัวชอบเท่ากันเหรอคะหรือมีตัวฟัน
สามตัว เท่าเท่ากันนะสามตัว
ค่ะเซียนสมุทรคัดให้แค่สองชุดเองเนาะเซียนเนาะ งวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้ปังเหมือนเดิมค่ะเซียนสำหรับเลขเซียนสมุทรนี่คัดให้น้อยๆจริงๆค่ะเป็นเลขตัวเลขที่เดินดีแล้วก็น่าลงทุนคนไหนที่ชอบรายวันก็พิจารณาได้เลยนะคะเซียนแนวทางก็คือแนวทางให้ใช้วิจารณญาณเอางวดนี้
ครับ ครับ
เป็นของหวยรายวันก็ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะเซียนอวยพรให้แรงใจเป็นช่องเหมือนเดิมค่ะเซียนในวันนี้
ครับขอให้ เอฟ ซีของชอบแพร่พารวยโชคๆหมันๆเฮงๆปังๆนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขเซียนสมุทรเราแตกรัวเข้ารัวๆยกช่องอีกเหมือนเดิมค่ะขอบพระคุณแนวทางดีๆค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ